ครับสมาชิกนะครับวันนี้ผมก็ได้มาพบกับศิษย์ก้นกุฏิของพระอาจารย์วิชัยนะครับดูจากการแต่งตัวของท่านชุดทั้งชุดทั้งคอเป็นของพระอาจารย์วิชัยแล้วก็เสื้อยันเป็นของพระอาจารย์วิชัยนะครับจะสัมภาษณ์ว่าพี่มีประสบการณ์ไงกับหลวงพ่อวิชัยครับถึงพี่ถึงห้อยแต่พระ ของพระของพระครูประหลัดวิชัยครับ
อ๋อ ก็เริ่มแรกเลยนะ
อ่าเริ่มแรกเลยครับ
อ่าผมไม่ค่อยไม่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 รู้จักอาจารย์
ไม่รู้จักหลวงพ่อเลย
ยังครับยัง
อ๋อครับ
เพราะว่าผมย้ายจากสมุทรปราการมาอยู่เนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนพี่เป็นคนสมุทรปราการอ๋อครับผม
ใช่ครับ ย้ายมาจากสมุทรปราการย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับ
ตามแฟนมา
ครับ
อ่าผมมีเพื่อน
ครับ
ที่เป็นอพปรด้วยกันรู้จักกัน
อ๋อพี่ทำเป็นอพปรพี่ช่วยงาน
ครับ อ่าผมเป็นเป็นอาสาสมัครฝ่ายพลเรือนเนี่ย
ครับ อ๋อครับผม
อ่าเพื่อนแนะนำมาบอกอาจารย์ตรงนี้ดีนะ
อ๋อตอนแรกเพื่อนแนะนำมาให้มารู้จักหลวงพ่อ
ใช่
ครับผม
อ่าผมก็เลยมา
ครับ
มาอยากเห็น
อยากเห็น
อ่า
ครับ
พอมาถึง พระอาจารย์ตรงนี้ยังหนุ่มอยู่เนาะ
อืมถ้าทุกคนเคยเห็นเราต้องเออทำไมหนุ่มจังอ่าครับ
อ่าใช่ใช่ใช่พอเสร็จแล้วได้มาคุกคีกับอาจารย์
ครับ
ประมาณหนึ่งปี
ครับ
เห็นอาจารย์นั่งทำตะกรุด
อ๋อพี่เห็นอาจารย์ท่านทำตะกรุดเลย
อ่าอาจารย์ด้วยมือ
อืมครับผม
อยากลอง
อ๋อพี่อยากลองเลยมีความรู้สึกตอนแรกเราอยากลอง
อ่าคน อยากลองเลยทีนี้อยากลองเลย
อ่าครับ ครับ
ผมไปเอาลูกปืนเนี่ย
ครับ
จากป้อมตำรวจ
อ๋อพี่ไปเอาลูกปืนมาเลย
อ่าที่ใครยังยังไม่ได้ยิงเนี่ยเอามาให้อาจารย์ทำ
อืม ให้อาจารย์ทำให้
ให้อาจารย์ทำให้
อืมให้อาจารย์ให้ที่ลูกปืนนี่เลยเหรอ
ลูกปืนยังไม่ได้ยิงนะ
อ่าอ่าอา
อาจารย์มาถอดหัวลูกปืนออกเองมาเทดินปืนออกเอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าแล้วก็เลื่อยแล้วก็อาจารย์ก็นั่งเขียนอักขระให้เลย
อ๋อก็แกะลูกปืนทั้งจานอัคระเลย
ใช่
อ๋อคือใช้ตะกรุดลูกปืนไปเลยงั้นงั้นนะอืมครับ
ใช่ อาจารย์ก็นั่งจานแผ่นตะกั่วให้เสร็จเรียบร้อย
อ่าครับครับ
ม้วนเสร็จต่อเสร็จปุ๊บก็บอกอ้าว ของมึงมึงเอาไป
อ่าโยนให้เลยเอาไปเลยอืม
โยนให้เลยนี่คือดอกนี้
อ๋อนี่
ดอกประจำตัว
อ๋อดอกประจำตัวดอกนี้ที่หลวงพ่อทำให้ครั้งแรกเลยอืมครับ
ใช่ แล้วพอขึ้นคอได้เจ็ดวัน
ครับ
ได้ประสบการณ์กับตัวเองเลย
ประสบการณ์อะไรครับพี่พี่ให้พูดให้สมาชิกฟังนิดหนึ่ง
อ่า ไปคุมงานเป็นงานประจำปีของ
ครับ
อ่าประตูน้ำพระเอกาทศรส
อ๋อครับ
วัยรุ่นตีกัน
อ๋อวัยรุ่นตีกันเลย
เข้าไปห้าม
พี่เข้าไปห้ามเองครับ
ใช่ ไม่รู้อีด่ามาจากไหนครับฟันเขาเต็มหลังเลยหน้าทิ่มเลย
โดนเต็มหลังหน้าทิ่มเลย เป็นไงครับพี่ข้างหลังพี่
ไม่เป็นไรครับเป็นแค่รอยขีดเหมือนกับโดน
ไม่เป็นไรเลย โดนข่วน
ข่วน
อืมทั้งๆที่โดนเต็มเต็มแรงหน้าพี่คว่ำลงไปเลยเพราะว่ามันต้องแรงมากไม่งั้นพี่ตัวมันเริ่มเลยพี่ต้องหน้าคว่ำเลย
ใช่ อ่าใช่ใช่
อืมอ๋อนี่ประสบการณ์แรกที่พี่โดนเลย
ประสบการณ์แรกประสบการณ์ที่สอง
ครับ
วัดดอนยะนาง
ครับ
ครูอลีคนเก่าที่เนี้ย
ครับ
หันหน้ามาปุ๊บพวกกระสับเลยเพี้ยเพี้ยเพี้ยต่อหน้าเลยเหมือนเดิมไอ้ที่นี่ผมก็ไม่เอาไว้ละครับ
เหมือนเดิมเลย อันนี้โดนหน้าเลยเหรอครับ
โดนหน้าเลย
โอ้โห
ขนาดก้าวนี่ใส่เลยสามเม็ด
พี่ยิงเลย
เขาที่ยิงเรา
อ๋อเขาเขายิงพี่เลยเหรอ
อ่าใช่
แล้วเป็นไงพี่
สับไม่แตกอ่ะ
ไม่แตกเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
ตะกรุดดอกนี้อีกเหมือนกัน
ตะกรุดดอกนี้เลย
ตอนนั้นใช่ตอนนั้นยังไม่ได้เหรียญอาจารย์ยังไม่สร้างเหรียญ
มีตะกรุดดอกเดียวเที่ยวทั่วไทยเลยงานนี้
ดอกเดียว ใช่ เรารู้แล้วนี่ว่าของอาจารย์ยังไงก็ไม่ออกแน่
อืม
เกิดความศรัทธา
เรา ครับ
ทีนี้วัดแต่ผมเข้าเป็นมันเลย
อ๋อ
ทุกวัน
เข้าเลย
เข้าเลยทุกวันตั้งแต่ตัวหนที่สองนี่ ผม ปฏิญาณตนและภาวนาตนว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์
อืมเป็นขอเป็นลูกศิษย์เลย
ครับ
แล้วก็เสื้อยันตัวนี้หลวงพ่อทำให้พิเศษ
อ่า ไม่ใช่พิเศษครับ เสื้อยันตัวเนี้ยเป็นรุ่นแรก สิบเก้าตัวหรือยี่สิบเก้าตัวผมก็จะจำไม่ได้
โอ้โหที่หลวงพ่อทำครั้งแรกเสื้อยันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืมอ๋อนี่คือหนึ่งในนั้น
ใช่
อืมพี่เลยโดนประสบการณ์หลังจากนั้นพี่ก็เลยศรัทธาก็เลย ห้อยแต่ของพ่อวิชัยอย่างเดียว
ใช่
อืมประสบการณ์เห็นเห็นตรงๆสองสองนัดสองนัดติดโดนฟันกระโดนยิง
ใช่
อืม
ครั้งที่สามอันนี้สะใจมาก
มี มีครั้งที่สามอีก
อีกมีอีก
โอ้โห
ท่อแก๊สวิ่งผ่านที่เนี่ย
อ่าใช่ตรงนี้จะมีคอดไกด์จีวีอยู่ใช่ไหม
อ่า ไปเจอเจ้าถิ่น
อืม
นักเลงประจำหมู่บ้านเลย
ครับ
ครับหมู่บ้านนั้นอ่ะคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาขนานนามอ่ะ สุดยอด
คือสถานะคนนี้เลย
ใช่สุดยอด
ว่าไอ้นี่มันสุดยอดตัวตัวตัวโจกเลยอ่ะง่ายๆอืมครับ
ตัวโจ๊กเลยล่ะ สุดยอดเลย
ครับ
ผมก็นั่งอยู่
อืม
เฝ้ารถแมคโครอยู่
อ๋อพี่เฝ้ารถแมคโคร
ใช่มันเป็นเป็นเครื่องจักรหนักอ่ะ
อ่าครับ
พวกมาถึงพวกก็ใส่เลยเพี้ยเพี้ยเพี้ย
ยิงเหมือนกันเลย
ยิงเหมือนกันเลย
ยิงเราเลยอย่างเงี้ยเลยโอ้โห
มันกะว่ายังไงก็
เลี่ยงโดนแน่เรียบร้อยเอาเอาแมคโครไปอ่าใช่
มึงมึงตายแล้วอุปกรณ์รถหนักกูเอาไปหมดแหละ เราก็หันมาเราตกใจอ้าวมันยิงกูนี่หว่า
อืม
กระโดดเข้าใส่เนี่ย
แต่เราไม่เป็นไรเราก็
ไม่เป็นไร
มันเรามั่นใจเต็มที่แล้วเราใส่เลยแต่ตอนนี้พี่ก็มีตะกรุดดอกเดียวเหมือนกันรู้
ใช่ ดอกเดียวเหมือนกัน
อืม
ก็กระโดดใส่เลย
อืม
เสร็จแล้ว มันก็บอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอกูนะเดี๋ยวกูมา
โอ้มันบอกอย่างนี้เลย
เออบอกมึงมาเลยกูรอมึงอยู่เนี่ยกูไม่ไปไหนกูอยู่นี่กูทำงานอยู่ที่นี่
ออกท้ากลับเลยท้ากลับมึงมา
ใช่ หายมันหายไปครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครับ
ไอ้ทีนี้มันมาสามสิบกว่าคนอ่ะ
โอ้โหพาพวกมาเลย
หาพวกมันเลย
โอ้โห
บอกถ้ามึงแน่จริงมึงมาเดี่ยวกูตัวตัวดีกว่า
อ๋อพี่พูดไปเลยถ้าแน่จริงตัวตัวเลย
อ่าใช่
เพราะเรารู้สึกว่าเรามีของอ่ะเราเราไม่กลัว
อ่าเราเรายังไงเราเหิมแล้วอะ
อ่า
ของอาจารย์ยังไงก็ไม่ยิงไม่แตกอยู่แล้ว
อ่าใช่เพราะเราโดนมาสามครั้งแล้วสามไฟแล้ว
อ่าใช่ บอกมามึงมึงแน่จริงมากูมึงมาดวลกับกูเลยดีกว่า
อ่า อ่าครับ
มึงมีปืนเนี่ยมึงขึ้นมึงขึ้นลำไว้เลย
อ๋อพี่ท้ามันเลยขึ้นลำมันเลย
อ่าท้าขึ้นลำไว้เลย
โอ้โห
อ่า
ครับ
ใครดีใครได้ไปกูตายนี่ของระพิพัฒน์มึงถีบลงไปเลย
อ๋อพี่พูดอย่างนี้เลยตายกูทีลงไปเลยจะได้จบจบไป
เอาพูดอย่างนี้เลย จบจบไปว่าคือตัดเชือกแล้วว่าทีเดียวจบ
อืมอืมแล้วมันว่าไงพี่อย่างงี้
มันก็เอา
มันก็ยิงเลย
หันหลังใส่กันเนี่ย
อ๋อพี่ก็มีเหมือนกัน
เราก็มีดเล่มเดียว
โอ้โหพี่มีกับปืนเนี่ยนะ
อ่าใช่
โอ้โห
เห็นมีดหรือยัง
ยัง
น่ะมีดอยู่นู่นน่ะมีดหมอ
อ๋อพี่มีมีดหมออยู่นู้น
ใช่
อ๋อพี่ใช้มีดหมอเล่มนั้น
ใช้มีดหมอเล่มนั้น
อืม ครับ แล้วพี่ก็จัดการเลย
อ่าพอนับหนึ่งถึงสามหันเดินสามเก้าหันมาก็จ้วงกันเลยอ่ะ
จ้วงเลยไอ้นั่นยิง
ไอ้นั่นสับได้ทีเดียวเท่านั้นเนี่ย
แปะ
แปะเดียว แต่ไม่รู้นะที่พุงน่ะแปดรูอ่ะ
โอ้โหพี่ฟันจิ้มไปอย่างนี้เนี่ย
จิ้มอย่างเดียวละแปดรูอ่ะ
จ้วงจุกจุกกึกเข้าหมดทุกนัด
เหมือนเราทิ้งหยวกกล้วยอ่ะ
เข้าทุกเข้าเข้าทุกเม็ด
ทุกเม็ดอ่ะ ทุกเม็ดที่เราทิ่มอ่ะเข้าทุกเม็ด
อ๋อ พี่ก็สามไฟ ที่เห็นเห็นตะจะ
แต่จะ
คือพุทธคุณแน่นอนพี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเราพี่เจอเองกับกับตัวเองเลย
อ้าวแน่นอน กับตัวเองเลย
อืมหลังจากนั้นพี่ก็มาช่วยงานวัดตลอด
ใช่
อืมพี่ก็เลยภาวนาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
และตั้งแต่ตั้งแต่มีเรื่องครั้งเนี้ย
ครับ
อาจารย์ถึงมอบเสื้อให้
อ๋อหลังจากครั้งที่สามหลวงพ่อเลยแนะมอบเสื้อให้อืม
ใช่
พี่ก็ได้เสื้อใหญ่ของหลวงพ่อวิชัยไป
ใช่ แล้วเสื้อตัวนี้ก็ก็ใส่ใส่จนจนกันไปนะจางหมดแล้วเนี่ย
จางหมดแล้วอ๋อพี่ก็ใส่ติดตัวตลอด
ตลอด
อือหือหลังจากนั้นพี่ก็ภาวนาตัวเป็นลูกศิษย์ตลอดเลย
ใช่
เป็นปกติของพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อทุกอย่าง
ใช่
ทั้งคอนี่คือหลวงพ่อวิชัยหมดเลย
ของอาจารย์หมดเลย
อืมครับผม อันนี้คือศิษย์สายตรงของหลวงพ่อวิชัยนะครับ